Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลค่ำนี้เราชี้ไปที่ฟุตบอลบราซิลซีรีบีครับ เป็นคู่ระหว่างคอนฟิเอกากับวิตอเรียหมากตั้งอยู่ที่เจ้าถิ่นคอนฟิเอกาบังคับชนะ ว่ากันตามเรื่องแล้วคอนฟิเอกาไม่น่าสนใจสำหรับ 8 เกมลีกที่ผ่านมาของเจ้าตัวคอนฟิเอกาเองชนะมาแค่หนเดียว เกมรับไม่ค่อยน่าไว้วางใจอยู่แล้ว เกมรุกดันมาฝืดอีก เมื่อ3นัดหลังสุดไม่ยิงเลยสักตุง สภาพแบบนี้กับบทท่านต่อถือว่าแย่ยิ่งยวดครับจึงผันตัวไปเชียร์ทีมเยือนวิตอเรีย แม้เจ้าตัวจะออกทรงใกล้ๆกัน ก็อันดับไล่ๆกันนะ คะแนนก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ตามก้นกันอยู่แค่1แต้มเอง แต่ผลงานวิตอเรียยังขึ้นชื่อว่าเหนียวแน่น พวกเขาไม่แพ้ถึง 4 จาก 7 เกมลีก ส่วนอีก 3 เกมที่วิกตอเรียแพ้กลับเล่นได้ดีออกบัตรตอบโต้ หรือแม้กระทั่งข่มคู่แข่งได้ด้วยซ้ำ ก็ถ้าวิตอเรียยังรักษาทรงตัวเองได้ไว้แบบนี้ พวกเขาไม่ควรเสียท่าให้เจ้าถิ่นครับดังนั้นจึงเลือกเชียร์วิตอเรียสำหรับในค่ำนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ goldengoal.net ของเราด้วยนะครับ